3 เส้นทางการเปลี่ยนแปลงระดับยีนที่ผลักดันเนื้องอกสมองเติบโต ในภาพนี้เราเห็นว่าการเกิดและเติบโตของเนื้องอกสมองชนิด Glioma ไม่ได้เกิดจากการกลายพันธุ์เพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการเปลี่ยนแปลงการควบคุมยีนใน 3 เส้นทางหลัก เส้นทางแรก microRNA regulation เมื่อ microRNA บางตัว เช่น miR-21 ถูกสร้างมากเกินไป จะไปควบคุม lncRNA ทำให้ยีนที่ป้องกันมะเร็งถูกปิด หรือ epigenetic silencing และเมื่อมีการกลายพันธุ์ของยีน IDH รูปแบบการแสดงออกของ RNA ก็เปลี่ยนไปทั้งระบบ เส้นทางที่ 2 histone modifications การกลายพันธุ์ของ IDH ทำให้เอนไซม์ histone demethylase ทำงานลดลง ส่งผลให้เกิดการปิดการทำงานของยีนสำคัญ และการเปลี่ยนแปลงการเติมหมู่ acetyl และ methyl ในฮิสโตนทั่วทั้งจีโนม บางตำแหน่งอาจเปิดให้ยีนมะเร็งทำงาน ในขณะที่ยีนป้องกันมะเร็งถูกปิด เส้นทางสุดท้าย DNA methylation การเติมหมู่เมทิลในตำแหน่ง MGMT promoter ทำให้การซ่อมแซม DNA ลดลง ทำให้ยาเคมีบำบัดออกฤทธิ์แรงขึ้น การกลายพันธุ์ IDH 1/2 และ GCIMP ยังยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ลบหมู่เมทิลทำให้เกิดการเติมเมทิลมากผิดปกติทั่วจีโนม และการเติมเมทิลใน TERT promoter ก็ทำให้เซลล์มีอายุยืนผิดปกติไม่ตายตามกำหนด ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลที่เหมือนกับการปรับวงจรไฟฟ้าภายในเซลล์ ให้เปิดทางให้เนื้องอกเติบโตและอยู่รอด ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวสุขภาพจากงานวิจัยที่ฟังง่าย และนำไปใช้ได้จริงนะครับ